สวัสดีจ้า ยายทองเด้อจ้า มารายงานตัวจ้าพี่น้องนักเรียนเรียนบ่ทันได้จบ <laughs> นักเรียนเรียนบ่ทันได้จบจ้า แต่ว่าก็ใส่ใจอยู่จ้าใส่ใจอยู่ตามที่ได้รายงาน รายงานมาต่อเนื่องกันเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ เรื่องของของเรียนเรียนปลูกเห็ดฟางจ้า สองรุ่น สองรุ่น ที่ยายเฮ็ดมา รุ่นที่หนึ่งก็ว่ามันมันออกบ่ดี ก็หาสาเหตุ หาสาเหตุของของมันเป็นหยังมันคือบ่คือ อันครูเพิ่นสอน <laughs> บาดนี้ก็ ก็ได้กินอยู่จ้าได้กินอยู่บาดนี้มา มารุ่นที่สองจ้า ตามที่ยายเอาให้เบิ่งฮ้องโฮแซวอยู่ยายนั่นดีใจหลายว่ามาเห็นเขาอักลากขึ้นมานะ มื้อนี้ ตามธรรมดาแล้วก็สิได้เก็บ เก็บเป็นรุ่นสองคันแม่นคันแม่นเพิ่นนะ คันแม่นครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิเก็บรุ่นสอง บาดนี้มันเป็นจั่งซี้สิพาไปเบิ่ง จ้าพี่น้องเบิ่งนำกันบัดนี้ เก็บไปแล้วรุ่นรุ่นแรกมันบานยายเอาให้เบิ่งเนาะได้หลายเติบอยู่จ้าได้แกงบักใหญ่เลยล่ะ มื้อนี้ว่าสิมาเก็บอีกเพราะว่ามันยังน้อยๆอยู่นะจ้า ยังน้อยๆอยู่ บาดคาออกมาแล้วบ่มีจักดอก พี่น้องเหลือ มาเบิ่งซอยกัน ยายก็เลย นี่ นี่จ้าละเห็นบ่ นี่จ้านี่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  นี่ เป็นหยังบาดนี่ เออว่ามันสิเฮียนจบแล้วบ่ทันจบเด้บาดนี้ ยังสิบืนต่อไปเด้จ้าบาดนี้หาสาเหตุ หาสาเหตุยังบ่ทันได้พ้อ ขึ้นมาอากลากแล้วเป็นหยังจึงเหี่ยวลงบาดนี้ เอาเฮ็ดตามขั้นตอนทุกขั้นตอนเลย แต่ว่าจั่งใดมันก็ต้องมีแนวแนวพายุบพี่น้องแนวพายุบ ค้นหาอีกเด้อบาดนี้ ค้นหา ว่าเป็นจั่งใดมันคือเป็นจั่งซี้ จ้าพี่น้อง <laughs> อยากหัวอยากหัวอีกแล้วจ้าพี่น้อง หลังจากที่มันบ่ได้ดังใจอีกรุ่นรุ่นที่สองก็บ่ได้ดังใจ เนาะ บ่ได้ดังใจเพราะว่ามันเห็นขาวอาลาขึ้นมาแล้วมันบ่ได้เบิดซุดอก บาดนี้มีความคิดว่า สิเฮ็ดใหม่อีก ตอนนี้ โทรเข้าฟาร์ม โทรเข้าฟาร์มเลย ให้ ให้ทางฟาร์มเพิ่น จัดหัวอาหารมาพร้อมแล้วก็เชื้อเห็ดมาพร้อม เพื่อว่าสิมาเฮ็ดรุ่นนี้ได้หรือบ่ได้ ยายก็สิเซาจ้าเพราะเพราะว่ามันอาจสิเป็นคืออันอันผู้เพิ่นบอกยายว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ยายเซาแล้วนะหรือสิเป็นจั่งซั้นบ่จักเพราะว่ามันเห็นขาวอากลากขึ้นมาแล้วแทนที่มันสิได้มันยังยุบลงอีกยุบลงเบิดหลังจากที่เราเก็บดอกใหญ่มันออกแล้วดอกน้อยที่มันซ่อนขึ้นมานี่มันยุบลงเบิดยุบลงเลย <laughs> นี่จ้าพี่น้องสั่งมาแล้วเรียบร้อยสิเฮ็ดรุ่นนี้ล่ะจ้าแล้วก็เพิ่นให้คู่มือมาพร้อมในในการอันขั้นตอนทุกขั้นตอนเพิ่นก็เพิ่นก็ให้ให้ให้คู่มือมาเพื่อเฮาสิบ่ได้หลงก็เลยสิก็เลยสิเฮ็ดตามนี้จ้าเพิ่นรับประกันเนาะรับประกันแล้วบาดนี้ยายก็เฮ็ดหม้องหมักเฮ็ดหม้องหมักเฟืองเพิ่นให้หมักสองคืนเด้บาดจ้าซุเทื่อก็แช่คืนเดียวบาดนี้สิหมักสองคืนตามที่เพิ่นบอกให้เอาอาหารต่างๆนั่นลงหมักเอาอิหยังแหน่ลงหมักก็สิเฮ็ดตามนั้นจ้าจ้าพี่น้องสรุปตามนั้นจ้าพี่น้องสองรุ่นบ่ได้ดังใจก็สิเฮ็ดรุ่นที่สามรุ่นที่สามถ้าบ่ได้ดังใจก็ยอมแพ้ละจ้าพี่น้องมันต้องมีขั้นตอนมันมันต้องมีมันต้องมีอิหยังที่ยายบ่ฮู้เรื่องของอากาศนั่นล่ะคือเนาะจ้าพี่น้องเนาะยายเชื่อว่าเรื่องของอากาศเพราะว่ามันขึ้นมาขาวอากลากแล้วมันยุบลงเนาะจ้าบ้านนี้บ้านนี้รุ่นนี้อันครูบาอาจารย์ของของรุ่นสิเฮ็ดนี่มีแตกต่างกับรุ่นก่อนๆแตกต่างหยังวะติแตกต่างว่าห้ามเปิดยามกลางเว็นว่าซั่นพี่น้องห้ามบ่ให้โดนแสงแดดโดยเด็ดขาดว่าซั่นก็เลยสิอยากลองอยากลองอีกแล้วห้ามห้ามบ่ให้เปิดยามกลางเว็นพี่น้องนั่นล่ะเอาอีกแล้วเอาถ้าสิทดสอบอีกแล้วสิทดสอบอีกแล้วจั่งใดก็จั่งท่าเบิ่งพร้อมยายเด้อคันแม่นผู้ใดสนใจก็ได้หรือเบื่อแล้วก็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 บ่เป็นหยังแต่ว่ายายอยากลองอยากลองคักๆโอ้ยายนี่เป็นคนแนวนี้เดะมุทะลุดุดันบ่ว่าเลยบ่ว่าเออก็ช่างแม่งแต่กูซื้อกินดอกบ่บ่ว่าบ่ทันได้ว่าเลยแต่ว่ารุ่นนี้นั่นสิเป็นจั่งใดก็ช่างได้หรือบ่ได้ก็ก็เซาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ายายได้ได้เรียนทุกขั้นตอนแล้วก็สิเบิดแนวถามแล้วล่ะ <laughs> <laughs> ซื้อกินโลด <laughs> ที่จริงแล้วนั่นซื้อกินมันก็บ่อึด อะมุย แต่ว่าในเมื่อมันเป็นจั่งซี้แล้ว ยายมาคิดว่าโลละร้อยกว่าบาทนี่ มันบ่ได้ถูกเลย เอ้อ มันบ่ได้ มันบ่ได้แพงเลยนะพี่น้อง มันบ่ได้แพงเลย บ่ได้แพงจักเม็ด บาดซ้ำบ่หนำไปเลือกเอาตั้งแต่ดอกใหญ่ใหญ่ของเพิ่น อืม ดอกใดเป็นตาแซ่บ แซ่บหลายบาดนี้ โอ๊ย หวานจ๊วยๆ บ่คิดพ้อเลยว่าเขาเจ้าเฮ็ดยาก เบิ่งติ เบิ่งติแหละ เอาซื้อกินเอาบาดนี้รับรองว่าบ่ได้จ่มว่ามันแพงเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่แหละ ป๊าดติโธ่ ยายเฮ็ดสวนมา โอ้ย จักเท่าใดปีแล้ว แต่ว่ามันเป็นพืชเป็นผักเนาะ ก็มี มีปัญหาคนละแบบคนละอย่างนั่นล่ะ กับอันนี้ก็มีปัญหาคนละอย่าง <laughs> ยายผีบ้า <laughs> ยายผีบ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย คือจักหัวเจ้าของอยู่ มางมมาซาวเฮ็ดหยัง ลูกว่างมซาวเฮ็ดหยังให้มันเมื่อย <laughs> อย่าฟ้าวเด้อสู ให้กู กู กูเฮ็ดอีกรุ่นนี้ก่อนว่าซั้นดอกยายว่า <laughs> นั่นล่ะจ้า เอาตามนั้นซะก่อน จั่งใดก็ได้ <laughs> ขอบบุญขอบคุณเด้อสำหรับผู้เบิ่งยาย มาเป็นบ้านำยาย โอ๊ย อัน คือสิแม่น อือ คือสิแม่นเบื่อแล้วล่ะ คือเนาะจ้าเนาะ อันมื้อใดก็เว้าแต่ความเก่า มื้อใดก็ว่าแต่เรียนเรียนเรียน ก็เรียนอีหลีนั่นล่ะจ้า <laughs> เอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า อันรุ่นนี้มันสิเป็นจั่งใดก็ให้มันรู้จักจ้า ให้มันรู้จักจ้า สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีคือเก่านั่นล่ะ ร่ำๆรวยๆคือเก่าเด้อจ้าเด้อ จ้า สวัสดีจ้า